มาครับสำหรับ Lucky Spin มาอีกแล้ว AW นะฮะ ด้วยพลังแรงยุของเด็กน้อยพวกนี้ นะฮะตีที่ไหนนะ500โอ้โห500แต้มเลยเหรอ
โอ้โห
ถ้าไม่ออกยังไงวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมจะลองแกล้งเปิดดูนะครับ
<laughs> พี่ต้องพูดว่าไม่อยากได้หรอกไม่อยาก
ก็ไม่อยากได้จริง
แค่เปิดเฉยๆ สู้ AW ก็อดซิลล่าไม่ได้พี่สวยสุดแล้ว AW ก็อดซิลล่า
ใช่
นะได้ไหม
ไม่ได้
ต้องมาแล้ว
ได้พี่
กลัวพี่ยูซีเรายังเหลือ
ได้เหรียญ
ไป
อ่ะอย่าไปกลัว
เอามาทำบ้าอะไรเยอะแยะวันเหรียญเนี่ยฮะ เอาปืนมาสิ
เหรียญกล้าหาญก็เหรียญนั่นแหละ
2 1 2 1 3เดี๋ยวมากันโฟดาเมดาวันดาเมดาเมดาตู
เมลาเมลาตู ฟาเมลาตี
มาเลย
ต้องมาแล้ว
ไอเวนเอ
จังหวะแล้ว
้ยเหรียญทั้งนั้นเลย และชุดก็อะไรก็ไม่รู้ มันเข้ากับ
เฮ้ยแต่ชุดไม่สวย
AW ยังไงวะเนี่ย ไป2แล้วเนาะ4
พี่โจมีหมวกดาบไหมครับพี่
ไม่มีครับพี่ไม่ได้เอาตอนนั้น 4 ครั้ง 4 คำนวณนี้ CAL 2,160 UC ไปแล้วไปครั้งที่ 5
อย่าเลยพี่
พี่อย่าเครียดดิ
ถูกโกเป็น
พี่ยังเหลือเออพี่มานั่งคิดไป
ถ้า10 ครั้งไม่ได้พอ10
พี่ไม่เครียด
ครั้งไม่ได้พอ10 ครั้งไม่ได้พอ5แล้วอันนี้ครั้งที่6อะนะ
ไม่พอเลยพี่เออ
6 ไป เฮ้ยมาเว้ย
ไงพลังยุอ่ะตอนแรกมันเรียกพวกผมไอ้แก่เป็นไงเป็นไงโธ่โธ่ลิ้นพวกผมเป็นไง
เชดโร เชดโร
ก็ไม่อยากได้จริง
ของแท้
โธ
ชาวังโพโลมิโก้จริงๆ
่
ก็ไม่อยากได้จริง
ตอนยังไม่อัพอ่ะไม่สวยพี่แต่อัพแล้วโอเคนะผมว่า
ก็ไม่อยากได้จริง
ถือโชว์หน่อยดิ
เออ
ก็ไม่อยากได้จริง